มาถึงบทนี้เตรียมมือถือให้พร้อมนะครับ เพื่อสแกน ดาวน์โหลดโปรแกรม จาก store ของท่านนะครับ ถ้าเป็น iPhone ก็ดาวน์โหลด iPhone ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Android ก็ดาวน์โหลด Android ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าบางท่านอาจจะไม่สะดวกในการดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะมีลิงก์เอาไว้ให้นะครับในเอกสารนะครับ ซึ่งสามารถก๊อปลงไปแล้วเอาไปวางไว้ในเบราว์เซอร์ของท่าน ก็จะนำพาไปสู่ แอปนั้นได้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะเรามาดูซิแล้วถ้าโหลดเสร็จแล้วแอปจะหน้าตาเป็นเช่นไรนะครับ ผมจะขออนุญาตสาธิตเฉพาะแอปบน iPhone นะครับ เพราะว่าใน Android มันมีความแตกต่างกันมากทีเดียวเลยนะครับ โอเค เราเริ่มต้นที่ iPhone นะครับ เมื่อเปิดแอป iPhone เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาดังต่อไปนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมลอง search ดูใน Google นะครับว่า Lady Diana นะครับ ท่านเจ้าหญิง Lady Diana เนี่ยท่านเกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ได้รับคำตอบดังต่อไปนี้แล้วนะครับ ก็คือ นี่นะครับ1นะฮะ July 1961 แล้วก็เวลาทุ่ม 45 ด้วย ดังนั้นเราก็สามารถเริ่มต้นทำได้เลยเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อลองเปิดโปรแกรมดูเราก็จะเจอหน้าตานี้นะครับ เราสามารถระบุลงไปเลยนะครับ ว่าเป็นใครนะโอเคเราเขียนว่าเจ้าหญิง ไดอาน่านะครับเขาก็จะมีชื่อให้ใส่นะฮะแล้วก็นามสกุล โอเคนะเราก็ต้องใส่นามสกุลด้วยนะครับ ใส่ว่าอะไรดี อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ก็จุดๆเฉยๆแล้วกันนะครับ และต่อไปเราก็ต้องเลือกข้างล่างนะบรรทัดต่อมาก็คือเลือก ผู้หญิงหรือผู้ชาย นะครับ แต่เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้หญิงนะฮะเราก็เลือกผู้หญิงนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เลื่อนมาทางนี้นะอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย อันนี้ผู้หญิงนะครับ แล้วต่อมานะครับ ก็มากดลงตรงปุ่มนี้เห็นนะครับ จะสีเลื่อนๆแล้วเพื่อตั้งวันเกิดของเรานะครับ โอเค ด้านบนสุดนะครับ เราต้องเริ่มต้นด้วยคศก่อนนะครับ ท่านเกิด 1961เราก็พิมพ์ 1961 ไป แล้วก็กดปุ่มด้านบน อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น 1961 แล้ว นะครับ ต่อมาบรรทัดต่อไปคือ เดือนนะครับ เกิดเดือนกรกฎาคมก็คือเดือนที่ 7 แล้วก็กดเลข 7 แล้วก็กด ปุ่มต่อไปก็จะเปลี่ยนกลายเป็นเดือน 7 นะครับ ต่อมาจะเป็นวันที่นะครับ วันที่เท่าไหร่ วันที่ 1 นะ แล้วก็มากดตรงหน้า ต่อมานะฮะ2ช่องสุดท้ายเป็น เวลานะครับ เวลาก็คือทุ่มหนึ่งเรากด19นะครับก็กด ช่องถัดมาเห็นไหมฮะตัวนู้นก็จะกลายเป็นเวลา ซึ่งเป็นชั่วโมงนะแต่นาทีคือ45เราก็กด45อีกครั้งแล้วก็กด ล่างสุด เห็นไหมครับก็จะกลายเป็น ทุ่ม45เรียบร้อยแล้วนะฮะกรณีที่ท่านกดผิดสมมุตินะฮะผมกดผิดเป็น50นะฮะแล้วก็กดผิดไปอยากจะแก้ก็มากดปุ่มด้านล่างนี้นะฮะมันก็จะลบข้อมูลออกเราก็ตั้ง45ใหม่แล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้ โอเคนะครับพอได้แล้วเราก็กดปุ่ม มุม บนสุดทางด้านซ้าย นะครับมันก็จะกลับมาหน้านี้สังเกตนะครับจะเห็นนะฮะว่าบรรทัดที่อยู่ด้านล่างนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะครับนะฮะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเป็นตามวันเกิดของเจ้าหญิงไดอาน่านะครับโอเค พอเราได้แล้วนะครับกดปุ่มด้านบนซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ด้านบนซ้ายอีกครั้งหนึ่งปุ๊บนะฮะมันจะขึ้นว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วเพื่อเราเก็บเอาไว้ดูในอนาคตนะครับซึ่งมันก็จะอยู่ในนะฮะมันจะอยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้โอเค นะครับโอเคเราลองกลับไปดูเมื่อเราได้นี้นะเรากดมุมด้าน ขวาบนปุ๊บมันจะเกิดมาเป็นดวงอย่างที่เราต้องการแล้วนะแล้วกลับมาดูที่ ช่องที่3นะครับช่องที่3นี่แหละครับที่เราต้องการก็จะกลายเป็นการตั้งดวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วไอ้8ช่องอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้ครับ8ช่อง นะครับ อยู่ตรงนี้ซึ่งเราก็ จะคุยกันต่อไปนะครับตอนนี้หลังจากดูสาธิตการตั้งดวงของเจ้าหญิงไดอาน่าแล้วนะครับท่านก็ลองตั้งดวงของตัวเองสำหรับคนที่ใช้ Android นะครับจะมีเอกสารอยู่ใน บทนี้ให้ท่านดูโดยละเอียดนะครับว่าตั้งยังไงแต่อย่าเพิ่งไปสนใจฟังก์ชันอื่นๆนะสนใจฟังก์ชันว่าเราจะตั้งดวงได้อย่างไรเมื่อตั้งจากที่ตั้งดวงของเราเรียบร้อยแล้วมาดูกันต่อไปครับว่าแล้วชีวิตของเราเราจะสามารถใช้
ตั้งดวงแล้ว
จุดตรงนี้มาทำนายทายทักชีวิตของเราได้อย่างไร